เขาบอกว่าวิธีสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่า high power pose
ครับ
ก็คือโพสท่าที่เรียกพลัง ท่าที่ถูกต้องคือคุณควรจะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เฉลยเลยนะ
โอเค
นี่คือผู้ที่อยู่ในอันดับที่1ของการแข่งขันณตอนนี้คุณป๋องแปงสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นักวิทยาศาสตร์เอกของโลก54คะแนน
สำหรับรอบ FanPanTae แห่งปีเนี่ยมันให้เดาความโรคจิตของทีมงานนี่แหละครับ
อันดับที่2คุณสุนาถสุดยอดแฟนพันธุ์แท้สตีฟ จ็อบส์ที่53คะแนน
ยังไงอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกก็ เอาไปไหนแล้ววะ
แล้วนี้
อันดับที่3สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดคุณณัฐพงศ์44คะแนน
ทำไง
คุณกลาง
จับเป้าเข้าไว้แล้ว
สายสวย คุณเอามือจับตรงนี้นะ
แรงมากแรงมาก
แรงมากก็จุกนะ
แรงมากจุกใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะมันถูกหรือเปล่าเนี่ย
ถูกตัวเนี้ยแล้วคุณก็ดึงเป้าขึ้นมา
สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ไมเคิลแจ็กสันคุณทิวากรในอันดับที่4ด้วยคะแนน41คะแนน
ถ้าผมถูกข้อนี้ ผมขอจับมือพี่สาลิกาทีนึงได้ไหมครับ
ยื่นมือรอเลยยื่นมือรอเลย บุรีรัมย์ PEA
ข้ามครับ
โอ้โหเคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหม
แผ่นดินของโบราณ ประมาณนี้แต่ว่า
และอันดับที่5ร่วมระหว่างคุณธีรพัฒน์สุดยอดแฟนพันธุ์แท้แอดคาราบาวและคุณสมบูรณ์ศักดิ์สุดยอดแฟนพันธุ์แท้แมนนี่ปาเกียวที่40คะแนนเท่ากันกับการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่อันสุดตื่นเต้นเร้าใจของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เพราะนี่คือ Fan of the Year แฟนพันธุ์แท้แห่งปี 2012 และของรางวัลที่สุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปี 2012 จะได้ไปเครื่องดื่มตราช้างมอบเงินรางวัลถึง 1 ล้านบาทและบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดมอบรถยนต์มิตซูบิชิมิราจรุ่น GLS Limited มูลค่า 546,000 บาทอีก 1 คัน มาถึงสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ท่านต่อไปอย่างคุณธนรัตน์สุดยอดแฟนพันธุ์แท้เลดี้กาก้าที่วันนี้ขอเป็นตัวแทนเหล่าสาวก Little Monster มาวาดลวดลายบนเวทีแฟนพันธุ์แท้ให้สุดมันกันไปเลยล่ะครับ
นี่คือผู้เข้าแข่งขันคนที่ 10 ครับสำหรับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปี 2012 และการแข่งขันนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้าง กองเชียร์อยู่ที่ข้าวไทยตราพันดี คุณต้าครับอยู่ที่แท่นของมิตซูบิชิมิราจ เป็นไงคุณต้า
ตื่นเต้นครับตอนแรกก็ นั่งอยู่บนสแตนแล้วก็เฮ้ยเฮเอามันเฮเอามัน อยู่รู้แล้วเหมือนขึ้นเขียงจริง
มาตรงนี้แล้วตื่นเต้นเลยนะคุณต้านะพร้อมนะครับ
ครับ
กติกาของเราครับในข้อนี้เราจะมีเพลงของ Lady Gaga มาให้ฟัง ฟังดูนะฮะแล้วก็ตอบให้ได้ว่าเพลงที่ได้ฟังเนี่ย ชื่อเพลงอะไร ถามแค่นี้เลยง่ายๆ พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วคะแนนที่1ครับ ไปครับ
พาปารัสซี่ครับ
ถูกครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเลยครับคะแนนที่2ครับ เพลงครับ
Bad Romance ครับ
ถูกครับ คะแนนที่3เพลงครับ
Poker Face ครับ
ถูกครับ เอาละฮะเอาละครับ คะแนนที่4เพลงครับ
ข้ามครับ
โอ้ย ทำไมฮะ
มันยังไม่ได้ยินอะไรชัดเจนอะ
ได้ไหมครับ
ไม่ใช่ Just Dance ครับมัน
Just Dance ถูกต้องครับ
ฮะ Just Dance เหรอ
Just Dance ครับ เอาละฮะฟังต่อเลยนะครับ
ครับผม
ข้อที่5ครับ เพลงครับ
Born This Way ครับ
ถูกครับโอ้โห เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเมื่อกี้ช้านิดเดียวนี่ตืด
สติหลุด
ออดดังแล้วนะฮะสติต้องดีเลยครับข้อที่6เพลงครับ
ครับผม Telephone ครับ
ถูกครับ เอาละฮะดูให้ดีนะฮะจับตาดูผู้ชายคนนี้ให้ดีครับข้อที่7เพลงครับ
Marry the Night ครับ
ถูกครับ เก่งมากเก่งมากเก่งมากข้อที่8เพลง
Judas ครับ
ถูกครับโอ้โหไวมาก บอกเลยฮะคุณต้าคุณไวมากครับฟังนิดเดียวตอบได้เลยไปเลยมาข้อที่9ครับ เพลง
The Edge of Glory ครับ
ถูกครับ เซียนมากเซียนมากนะฮะเซียนมากครับข้อที่10เพลง
Bloody Mary ครับ
ถูกครับ ข้อที่ 11 เพลง
อเลฮันโดรครับ
ถูกครับ จะร้องสักหน่อยไหมฮะ
ก็ได้ครับ เฮ้ย แต่เต้นไม่เป็นนะครับบอก แต่เต้นไม่เป็นนะ
จะเต้นไหมฮะ
ไม่เป็นเต้นไม่เป็น
ไม่เต้นใช่ไหมฮะจะร้องสักหน่อยครับด้านหน้าด้านหน้าเลยด้านหน้าหน่อยด้านหน้าหน่อยท่อนเลยนะท่อนเลยนะท่อนเลยนะท่อนหนึ่งเลยนะ
ครับผม ท่อนฮุกท่อนฮุก Don't call my name, don't call my name Alejandro I'm not your babe, I'm not your babe Fernando Don't wanna kiss, don't wanna touch, just smoke my cigarette and hush. Don't call my name, don't call my name Roberto Alejandro จบแล้ว
นี่ เอาละ เฮ้ยลีลาใช้ได้นะลีลาใช้ได้นะ ต่อเลยนะครับตอนนี้10คะแนนแล้วไปที่ข้อ12เพลง
AA Nothing Else I Can Say ครับ
ถูกครับ เอาละไปต่อเลยนะครับข้อที่13เพลงครับ
Hair ครับ
ถูกครับ ข้อที่14เพลงครับ
I wanna take a ride on your
Love Game ครับ
ถูกครับโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เอาละครับเอาละครับมาข้อที่15เพลง
Monsters ครับ
ถูกครับโอ้โห เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เพลงนี้ตอนแรกเกือบตอบอีกเพลงหนึ่งเหมือนกันเปิดมาสองลิ้นชักเกือบคว้าอีกเพลงหนึ่งแล้ว
ยังไงตอนแรกจะตอบเพลงอะไรฮะ ครับ
ตอนแรกจะตอบเพลง
จะคว้าลิ้นชักแล้วตอนแรก
Teeth ครับมันคล้ายๆกัน
สับสนสับสนนิดนึงโอ้มีอึ้งไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าตอบถูกนะครับ
อ่าฮะ นิดหนึ่ง ครับ
16ครับ เพลง
Bad Kid ครับ
ถูกครับ เอาละฮะเอาละครับคะแนนมาเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้สะสมไป15คะแนนแล้วเราไปต่อเลยข้อที่17เพลง
Teeth ครับ
ถูกครับ
เกือบ เพิ่งพูดไปหยกๆเลย
18เพลง
Dance in the Dark ครับ
ถูกครับ เอาแล้วเว้ยเอาแล้ว เอาแล้วมาแล้วมาแล้วมามืดมาแล้วมามืดมาแล้ว19ครับ19เพลง
I Like It Rough ครับ
ถูกครับโอ้โห เฮ้ย เอาเลยต่อเลยต่อเลยมา20เพลง
So Happy I Could Die ครับ
ถูก ต่อเลยต่อเลย21เพลง
Beautiful Dirty Rich
ถูก22เพลง
Americano ครับ
ถูก เอาละฮะ23เพลง
You got a lot, a lot of
Again Again ครับ
ถูก เฮ้ย เฮ้ย โหนะฮะคะแนนสะสมตอนนี้สูงมากครับ24ครับเพลง
Run with her top down.
Highway Unicorn ครับ
ถูกครับ ตอนนี้นะฮะคุณตอบมาแล้วเนี่ยนะครับเล่นมา24ข้อข้ามไป1ถูกไปแล้ว23นะครับโอ้โหเอาแล้วครับ ข้อนี้จะสะสมคะแนนได้24คะแนนหรือเปล่าข้อสุดท้าย25เพลง
Money Honey ครับ
ถูก โอ้โห คุณต้าสุดยอดเลยฮะเก่งมากเลยครับ
ก็ปกติก็ขึ้นรถก็ฟังเพราะว่าไม่มีใส่ซีดีเพลงอื่น <laughs> ไม่มีใส่ซีดีคนอื่น
ตลอดเลยฟังตลอดเลย
ครับ
เอาละครับตอนนี้คุณต้าทำคะแนนทั้งหมดเลยนะฮะนี่คือหมวดแรกเท่านั้นนะครับ24คะแนนครับ
น่าเสียดายจริงๆครับที่ไม่สามารถทำ 25 คะแนนเต็มจากหมวด 3 วินาทีไปได้แต่ก็เก็บไปได้ถึง 24 คะแนนเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อในหมวดถามตอบว่าคุณธนรัตน์จะทำเพิ่มได้อีกเท่าไหร่กัน
หมวดนี้ครับ จะต้องแข่งในหมวดของถามตอบคุณต้า
ครับ
พร้อมนะครับ
ครับผม
สำหรับนักร้องซูเปอร์สตาร์อย่างเลดี้กาก้าไม่ได้มีจุดเด่นที่การแต่งกายแล้วก็การเล่นคอนเสิร์ตอย่างเดียวเท่านั้นครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งซึ่งเธอเนี่ยเด่นแล้วดังมากๆนั่นก็คือมิวสิกวิดีโอของเธอ ในข้อนี้แหละครับเราจะมี VTR Music Video เนี่ยนะฮะมาให้คุณต้าเนี่ยได้ดูครับแต่ว่าการแข่งขันสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีทั้งที ไม่ให้ดูแบบปกติ เราจะมาให้ดูแบบรวมมิวสิกวิดีโอหลากหลายมิวสิกวิดีโอเลยครับ แล้วก็ให้ดูพร้อมๆกันเลย รัวเป็นปืนกลเลย เร็วมากรัวมาก ดูเสร็จแล้วผมจะถามครับ ภาพที่คุณกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้เนี่ยนะครับ เป็นภาพที่นำมาจากมิวสิกวิดีโอของ Lady Gaga ทั้งหมดกี่เพลง เพลงอะไรบ้างครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วตั้งใจดูให้ดีนะครับ เอายัง มาเลย เฮ้ย เฮ้ย แค่นี้เลยเหรอ แค่นี้เลยเหรอ เอาละครับ ที่เห็นเมื่อกี้มีเพลง Lady Gaga เนี่ยนะฮะ อยู่กี่เพลง เพลงอะไรบ้างครับ
ถามว่าเห็นอะไรบ้างยังไม่รู้เลยครับ
เอาละฮะ
ก็ไม่รู้อยู่ดีอะครับเห็นเป็นบางฉากอะแต่ว่าบางฉากนี่ก็ แทบจะมาเป็นโมเลกุลเลยก็ได้ว่าได้
โมเลกุล เห็นอะไรบ้างครับเมื่อกี้เห็นอะไรบ้างครับ
ก็เห็นที่เห็นชัดๆเลยนะครับ คือเห็นเป็นแบบ เป็นขา ขาอยู่ตรงกลางสองอัน แล้วก็มีแวบหนึ่งเห็นเป็นแบบว่ากาก้าโพสท่าเป็นแบบพระนางห้ามสมุทรอยู่
ยังไงอะพระนางห้ามสมุทรยังไงอะในโพสสิยังไงอะ
ก็เหมือนกับว่าอารมณ์แบบ background มันจะเป็นแบบ
ทำยังไงอะทำท่าไงอะ
น้ำสาดอะไรมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกากาก็แบบยืนเหมือนท่าพี่ปองแปงอะท่า high power pose อย่างเงี้ย
เรียกพลังฮะ
อ่าฮะต้านสึนามิอยู่ข้างหน้าใช่ครับ
ท่านี้ฮะ อ๋อยืนอย่างนี้เลย
ใช่ แล้วก็ที่เหลือก็ ไม่แน่ใจแล้วก็ขอดู choice ดีกว่าครับ
เอาละครับดู choice เหลือ 20 คะแนนนะครับ ดูเลยครับ choice ที่ 1 คือ 3 เพลง Telephone Judas Bad Romance ครับ choice ที่ 2 3 เพลง Telephone Judas Paparazzi choice ที่ 3 4 เพลง Telephone Judas Paparazzi You and I choice ที่ 4 4 เพลง Telephone Judas Alejandro You and I choice ที่ 5 ครับ 5 เพลง Telephone Judas Alejandro Paparazzi Bad Romance เอาละครับ
Telephone Telephone มีทุกข้อ ที่มั่นใจก็อย่างที่บอกไปว่ามีปาปารัสซี่ครับมั่นใจ
ตอนนี้กำลังคิดว่ามันน่าจะเป็นปาปารัสซี่ใช่ไหมที่คุณเห็น
ใช่ครับ
ถูกไหมครับก็จะมี
คือมัน
2 3 5 แต่คุณคิดว่า
แต่ว่า Bad Romance ไม่น่ามีครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าสีมันจะแบบค่อนข้างแบบไม่ขาวก็ดำแต่เมื่อกี้ดูเห็นมีแต่สีสดๆไม่เห็นครับ
เมื่อกี้ไม่เห็นเลย มีแต่สีสีที่คุณมองเห็นถูกไหมฮะไอ้ขาวดำอะไรมันไม่มีแวบออกมาเลย
ไม่เห็นหรือว่าสายตาเสียไปชั่วคราวก็ไม่รู้ แต่คิดว่าไม่น่ามองผิดนะมันไม่มี เพราะว่า Bad Romance เป็น MV ที่มียอดวิวสูงสุดของกาก้าอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ500 ล้านวิวครับ ซึ่ง
ครับ
ซึ่งจาก500 ล้านวิวอะตีซะเป็นของผมสักล้านหนึ่ง
เฮ้ย
ก็ถือว่าก็ดูเยอะครับก็คิดว่าดูเยอะ
ถึงว่า ดูตลอดเลยใช่ไหมโอ้โห ตอนนี้ต้องสรุปแล้วล่ะครับว่าจะตัด หรือว่าจะตอบครับ
ไม่ตัดครับตอบครับ
ตอบเลยนะครับ แน่มาก
คือจากที่ลอง list ปรากฏการณ์ที่เห็นภาพ ฟ้าฟ้าเขียวๆคือเลยคิดว่าน่าจะมาจาก UNI มากกว่าแต่ว่าเราตอนแรกเรามองก็เลยคิดว่าน่าจะมาอาจจะแบบผสมมาจากจูดาสด้วยหรือเปล่าหรือว่าอื่นด้วยหรือเปล่าแต่ว่า คิดว่า ก็น่าจะมี UNI ครับ
ตอบว่ามีกี่เพลงครับ
ตอบว่ามี4เพลงครับ
เพลงที่1
Telephone ครับ
2
Judas ครับ
3
Paparazzi ครับ UNI
4ตอบมาเรียบร้อยนะครับคำตอบนี้สำคัญมากครับแล้วบอกเลยนะฮะว่านี่จะเป็นการสะสมคะแนนที่สูงที่สุด44คะแนนตอบข้อนี้ถูกขึ้นอันดับ3เลยนะฮะ เอาละฮะต้องมารอดูนะฮะว่าจะออกมาเป็นยังไงสำคัญมากเลยครับข้อนี้ และนี่คือคำตอบครับ ถูกไหมครับ
ถูกนะ
ถูกนะฮะถูกไหมครับ คำตอบนะครับ ถูกครับเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย
ช็อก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 ตัวเอง
เฮ้ย เพราะฉะนั้นนะจับตาดูผู้ชายคนนี้ให้ดีครับ2หมวดตอนนี้ทำคะแนนไปแล้ว44คะแนนครับ
และนี่ก็คือ MV ทั้ง 4 ของ Lady Gaga ที่เรานำมาเป็นคำถามในเกมนี้ครับ โดย MV แรกมาจากเพลง Paparazzi เพลงสุดฮิตในอัลบั้ม The Fame ที่ Lady Gaga เปรียบตัวเองเสมือนเป็นปาปารัสซีที่จะคอยติดตามผู้ชายที่เธอรักตลอดไป MV ที่ 2 มาจากเพลง Telephone ในอัลบั้ม The Fame Monster โดย MV นี้เป็นภาคต่อจาก MV เพลง Paparazzi ที่ได้นักร้องสาวสไตล์ R&B ผู้มีเสียงทรงพลังอย่าง Beyoncé มาร่วม featuring ด้วย และ MV ต่อมามาจากเพลง Judas ในอัลบั้มสุดโด่งดังอย่าง Born This Way ซึ่งใน MV นี้ Lady Gaga ได้มีส่วนร่วมในการกำกับด้วย โดยเนื้อหาใน MV ได้มีการดัดแปลงมาจากเรื่องราวของแมรี่แมกดาเลน จูดาส และพระเยซูในพระคัมภีร์ไบเบิลนั่นเอง ส่วน MV ตัวสุดท้ายมาจากเพลง You and I ในอัลบั้ม Born This Way เช่นเดียวกัน ซึ่ง Lady Gaga ก็ยังคงมีส่วนร่วมในการกำกับ MV นี้อีกเช่นเคย โดยเนื้อหาในเพลงนี้ Lady Gaga ได้สะท้อนเรื่องราวความรักในช่วงชีวิตหนึ่งของเธอได้เป็นอย่างดี ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ เพียงแค่ 2 หมวดก็ทำไปถึง 44 คะแนน ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 3 ร่วมกับคุณณัฐพงศ์สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณตูนครับ คุณตูนบริบักเดี๋ยวจะมาโชว์นะครับ ลีลาการเล่นกีตาร์
อ่ะเดี๋ยว
อะไร
จับมือเพื่ออะไรเนี่ยฮะ
เขามาแสดงความยินดี
ไม่ใช่
เขามาดูไง
ก็รู้ไง
แฟนพันธุ์แท้ก็ต้อง
เขามาแข่งเกมไม่ใช่เหรอฮะ ไปประจำโพเดียมดิครับ
เอาแล้วนะครับอยู่นิ่งๆไปจับ
รู้นะ
นี่คือกีตาร์ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรถ้าพร้อมแล้ว ดีดลงอย่างเดียวนะ
ข้าวไทยตราพันธุ์ดี Ultra High Speed Internet จาก True Online
ท้าความรู้สู้ความเร็วกับ Ultra High Speed Internet จาก True Online มอบรางวัลให้กับผู้ชนะในทุกๆ สัปดาห์กันนะครับ กติกาก็เช่นเดิมครับ ผู้แข่งขันทั้งสองท่านจะมาประจำตรงนี้ พร้อมกับค้นหาข้อมูลคำตอบของเราผ่านทาง Ultra High Speed Internet จาก True Online หาคำตอบให้ถูกต้องครับ แล้วก็ส่งเข้ามากัน ใครตอบถูกนะครับเงินรางวัล 5,000 บาทรออยู่ครับ และสัปดาห์นี้นะครับผู้แข่งขันเราทั้งสองท่านได้แก่คุณบารมีและคุณธนาวิทย์เชิญครับ คำถามคือเจ้าของผลงานหรือนักเขียนการ์ตูนเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันมีชื่อว่าอะไรขอชื่อและภาพครับ search ครับ หาข้อมูลนะครับแล้วก็ search นักเขียนการ์ตูนเรื่อง ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน คือใคร ขอภาพประกอบด้วยนะครับเอาละครับส่งมาเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห วันนี้นะฮะมือไวของเราได้แก่ฝ่ายชายครับตอบมาว่าผู้ที่เขียนเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันได้แก่โกโชอาโอยาม่าถูกต้องครับรับไป 5,000 บาท โอ้โห ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับถ้าใครอยากร่วมสนุกกับเราแล้วก็ส่งเข้ามาสมัครกันครับในท้าความรู้สู้ความเร็วกับ Ultra High Speed Internet จาก True Online ครับสมัครมาได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Online นะครับและนอกจากสมัครเข้ามาร่วมสนุกในการเล่นเกมกันแล้วนะครับยังมีกิจกรรมดีๆรอคุณอยู่สำหรับลูกค้า Ultra High Speed Internet จาก True Online ที่ www.trueonline.com นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าในท้าความรู้สู้ความเร็วกับ Ultra High Speed Internet จาก True Online